เค้กเค้กเค้กของมาม่า สมวัย สวัสดีครับพี่โก้จาก BEAR BOX Channel ครับวันนี้กลับมาอีกแล้วกับพาแม่กินข้าว EP ห้า เป็น special EP ด้วยเพราะว่า วันนี้วันเกิดมาม่า ตรงเป๊ะเลยล่ะจริงๆแล้วยี่สิบแปดมีนาอืมปีนี้แปดสิบสองขวบแล้วครับ อ้าวไม่สนใจลูกเลยมาม่ามีลูกสามคนครับคนเล็กพี่โก้เองพี่สาวคนโต พี่นุชแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งครับวันนี้เขาติดงานเนาะพี่ก๊อฟแล้วก็นี่ครับ เฮียหนิง พี่เขยเรามากินกันที่ S and P ครับเอาสะดวกง่ายไม่ต้องเดินทางหลายที่มีทั้งเมนูข้าวมีทั้งเมนูขนมเค้กเครื่องดื่มครบเนาะ ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เรากิน
ไม่ยิ้มเลยมาเอาปลาอะไรดี เอาปลาลุยสวนหรือเอาปลาน้ำเอาทอดซอสน้ำปลา เอออะไรก็ได้เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดก็ต้องอันนั้น
ซอสน้ำซอสน้ำปลาแล้วก็เมื่อกี้แกงส้มอะไรสักอย่าง อยากได้ผัดผักอะไรสักจานหนึ่ง เอาคะน้าฮ่องกงเห็ดหอมอีกที่หนึ่งครับข้าวเปล่าแล้วกันข้าวข้าวข้าว
ฟ้าข้าวไหม
เฮียเอาข้าวไหมครับไม่เจ๊เอาข้าวไหมไม่เอา ตอนนี้กับข้าวมาแล้วครับนี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลา มีแกงส้มชะอมกุ้ง สามอย่างเนี้ยห้าร้อยแปดสิบห้าบาทอืมแล้วก็ควรกินผักเนาะเราก็สั่งคะน้าเห็ดหอม ฮ่องกงเห็ดหอมเออมาอีกหนึ่งเมนูพี่สาวไม่กินข้าวเจอข้าวไม่เอา นะครับ
น้องน้อง
เอาอะไรนี่
ข้าวประจำข้าวประจำ
อ่ะตักให้มาก่อนเลย อ่ะมากิน มากินก่อนเลย เจ้าภาพวันนี้วันนี้มาม่าใจต่ำ
มารู้ป่ะ
มายังไม่รู้
ไม่รู้เขาไม่รู้หรอก
เขาลืมเขาแล้วด้วยแหละ
ไม่ได้บอกเขาเฉลิมฉลองให้รู้
รู้ป่ะวันนี้วันอะไร
ไม่รู้อ่ะ
วันเกิดม้า
เออ
เออยี่สิบแปดมีนาไงตรงเป๊ะเลย เยอะป่ะไหม อ๋อ เค้กเค้กเค้กของมาม่า สมวัย เป็นโพนี่ เป็นยูนิคอร์นเฮ้ยล้ม อืม Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โอ้ยี่แปด
Happy birthday to แปดสิบสอง
แปด
อธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐานขอให้โลกสงบสุข
อยู่จะป่วยจะใช่อยู่สบายสบายอยู่กับลูกกับเต้านานๆ
อืม อืม อยู่ อืม
แล้วลูกมีคนอีกคนก็ให้รักแม่ รักแม่
อืมรักทุกคนรักทุกคน
รักทุกคนรักทุกคนลูก แม่ก็รักลูกทุกคนอยู่อยู่อายุมั่นขวัญยืนอยู่
อืม อืม
นานๆอยู่ให้นานเท่าที่นานได้
จ้า อยู่กันนานอยู่เป็นร้อยเลย
เท่าที่นานได้
เป่าเค้กเป่าเทียน
โอ้แรงยังดีอยู่เป่าล้มเลยอ่ะ
แรงดี เป่าดีแรงนะ
ดีแรงดี กินเลยก็ได้
ไม่
ชิ้นหนึ่งเล็ก
พอละกินน้ำอีกสั่ง
อิ่มแล้ว
ๆเอากลับไปกินบ้านเนาะ
เออกลับกินบ้านดีกว่า
อืมกินกับกินบ้าน
อืม
กินบ้าน
อืม หอมมาก
เออรักลูกรักลูกรักของแม่สามคนสี่คน
สามคน
นี่ก็ลูกนั่นก็ลูกนี่ก็ลูกอะไรก็
วันนี้ก๊อฟติดงานมาไม่ได้โทรนัดแล้วอืม
เออเออ โอเค อืม
ก๊อฟมันก็รักม้านะแปดสิบสองปีนี้เป่าเค้กด้วยดีใจเปล่าเนี่ยดีใจป่ะ
ใคร
ดีใจ
ใครอายุสี่สิบไหม
ฮะ สี่สิบอีกแล้วอ่ะ
สี่สิบใคร
สี่สิบนี่แปดสิบสองเลขแปดสิบสอง
อืมอืม
นี่สี่สิบปักเทียนแปดสิบสองเล่มไม่ได้เค้กสมวัยเห็นไหมเป็นยูนิคอร์นนะมารู้จักยูนิคอร์นป่ะ ยูนิคอร์นเป็นม้าน่ารักน่ารักเห็นนะ นี่มาม้าน่ารักนี่ไง นี่ยิ้มยิ้มยิ้ม
บุญบุญของแม่บุญของแม่ได้ลูกอย่างนี้ก็พอใจแล้ว แม่พอใจแล้ว
ต้องแช่เย็นไหม
แช่เก็บได้หลายอาทิตย์ <laughs> กินวันละคำกว่าจะหมดกินได้ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเบาหวานขึ้นอีกจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบล็อกแบบล็อกให้มามาด้วยนะมามองกล้องมามองกล้องยิ้ม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยิ้มยิ้มบาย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 หน่อยบายบายหน่อยบายบายไหนทำทำอย่างนี้ที่เคยทำทำได้ป่ะจำได้ป่ะนี้อย่างนี้ นี่จุ๊บจุ๊บเนี่ยทำอย่างเงี้ย แล้วยื่นจุ๊บแล้วยื่น เออ สวัสดีครับ บาย อืม